หล่อชิ้นงานให้เบาเพื่อห้อยเป็นโมบายหรือแขวนประดับ จะทำยังไง คลิปนี้เรามีเทคนิคดีๆมานำเสนอนะครับ ปกติเราหล่องานที่ต้องการความสวยงามของพื้นผิว เราก็มักจะหล่อด้วยเรซิน อีพ็อกซี่ หรือว่าปูนพลาสเตอร์ แต่ก็มาด้วยข้อเสียก็คือน้ำหนักมาก เมื่อเราจะทำงานที่เราต้องการชิ้นงานที่เบา เช่นงานโมบาย หรืองานแขวนประดับ จึงไม่เหมาะ บางคนก็เปลี่ยนไปทำงานไฟเบอร์ ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างมาก เสียค่าแรงเพิ่ม และยังมีกลิ่นแรง แถมยังคันอีกด้วย ในคลิปนี้เราจะใช้เทคนิคการใช้ พี ยู เคลือบ ร่วมกับ พี ยู โฟมแข็งฟูสิบเท่า เพื่อให้เนื้องานเบา และได้งานที่มีความละเอียด เหมือนงานหล่อเรซินเลยทีเดียว เริ่มจากทำผิวชิ้นงานด้วย พี ยู เคลือบ โดยเราจะใช้สีผสมลงไปใน part A ของ พี ยู เคลือบ ในคลิปนี้เราจะหล่อช้าง เราจึงจะผสมสีขาวกับสีดำ เพื่อให้ออกมาเป็นสีเทา จากนั้นช่าง part A สี่ส่วน ต่อ part B หนึ่งส่วน คนแรงๆ ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ขั้นตอนนี้สำคัญมากตรงการคน ต้องคนให้แรงพอ ให้ทั้งสองส่วนเข้ากันจริงๆ จากนั้นก็เทลงบนแม่พิมพ์ ใช้พู่กันทาให้ทั่ว วิธีนี้จะทำให้ผิวออกมาสวย ไม่มีฟองอากาศ พี ยู เคลือบจะเซ็ตตัวค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นเวลาในการทำจึงต้องทำด้วยความรวดเร็ว ควรผสมส่วนผสมทีละน้อยๆ แล้วค่อยๆทำ ข้อดีของ พี ยู เคลือบก็คือ การเซตตัวที่เร็วนี่เอง จากนั้นประมาณ สิบ นาที เมื่อ พี ยู เคลือบเริ่มเซตตัว ก็ทำการประกบโม ต่อไปเราจะหล่อเป็นไส้ด้วย พี ยู โฟมแข็งฟูสิบเท่า เพื่อให้มีน้ำหนักเบา โดยเราจะผสม พี ยู โฟม Part A และ Part B ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง โดยน้ำหนัก คนแรงๆให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเทลงในแม่พิมพ์ กลิ้งให้ทั่ว หลังจากนั้น พี ยู โฟมจะขยายตัวขึ้นมา เทส่วนผสมของ พี ยู เคลือบปิด รอให้แข็งตัวประมาณครึ่งชั่วโมง ก็แกะชิ้นงานออกจากพิมพ์ได้แล้ว จะเห็นได้ว่า ผิวงานที่ได้ออกมา ค่อนข้างสวย เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆ และยังใช้เวลาค่อนข้างสั้นมาก เทียบกับการหล่อเรซิน หรือการหล่อไฟเบอร์ด้วยซ้ำ ตัดส่วนเกินออกเพื่อเก็บงานให้เรียบร้อย การใช้เทคนิคนี้จะดีกว่าการหล่อเรซินมากๆ ในเรื่องของกลิ่น คือกลิ่นจะอ่อนมาก และเมื่อแข็งตัวแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นรุนแรงเหมือนเรซิน ลงสีเพื่อความสวยงาม รอให้สีแห้ง คันน็อตเพื่อทำที่แขวน ชิ้นงานจากการใช้เทคนิคนี้ จะไม่แข็งเหมือนการหล่อเรซิน งานที่ออกมาเนี่ยมีน้ำหนักเบามากเลยทีเดียว จึงเหมาะสำหรับงานที่เราจะเอานำไปแขวน ห้อย หรือติดผนัง งานที่ไม่ต้องการน้ำหนักมาก หรือต้องการลดต้นทุนในการขนส่ง และยังเหมาะกับงานที่เราต้องการความรวดเร็วในการผลิตอีกด้วย สำหรับท่านที่สนใจ เรายินดีให้คำปรึกษา ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ